ค่ะ และนี่ก็คือคลิปที่น้องถ่ายทำเมื่อช่วงเทศกาลอีสเตอร์นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นวัยรุ่นที่เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ใส่หมวกสีเหลือง เขาก็นำไข่มาแจกให้กับผู้คนค่ะ ภายในไข่ก็จะมีขนม มีช็อกโกแลตนะคะ มาแจกให้ผู้คนภายในเมืองนี้ค่ะ เขาก็จะขับรถตามแจกนะคะ ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่ทำให้น้องเห็นแล้วมีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ก็คือตึกที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะคะ เป็นไฮไลท์ของเมืองเฮลซิงบอยเลยค่ะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะ อากาศดีค่ะ ในเมืองที่น้องอยู่นะคะ อุณหภูมิก็อยู่ที่ สิบแปด องศาค่ะ น้องกับป๊าป๊านะคะ เราก็พากันออกมาข้างนอกค่ะ มาเดินสูดอากาศนะคะ แล้วก็มารับแสงแดดค่ะ ก่อนที่เราจะมาเดินนะคะ เราก็พาน้องพอใจไปซื้อไข่ค่ะ <laughs> ไปซื้อไข่ไปซื้อขนมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็พากันมาเดินค่ะ น้องพอใจไม่อยากเดินนะคะ น้องพอใจบอกว่าแม่ขาไปส่งหนูที่บ้านก่อนแล้วแม่กับป๊าป๊าค่อยไปเดินแล้วกัน ดังนั้นก็เลยไปส่งที่บ้านนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูบรรยากาศภายในเมืองค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะพาทุกคนค่ะ เดินชมบรรยากาศภายในเมืองเฮลซิงบอยนะคะ ตรงถนนคนเดินค่ะ อาจจะพาชมได้ไม่หมดทุกที่ทุกซอกทุกมุมนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวอยู่ค่ะทุกคน ถึงแม้ว่ามันจะมีแสงแดดก็จริงนะคะ แต่สำหรับน้องๆก็รู้สึกว่าหนาวค่ะ แล้วก็แบบเนาะ น้องก็เป็นห่วงป๊าป๊าด้วย ก็คือเขาเป็นคนที่ไม่ชอบใส่หมวกค่ะทุกคน แล้วก็ชอบใส่เสื้อแบบว่าไม่ได้อุ่นมากเหมือนน้องค่ะ น้องก็กลัวป๊าป๊าเป็นไข้นะคะ คลิปนี้ค่ะ น้องก็ถ่ายทำเมื่อตอนช่วงเทศกาลอีสเตอร์นะคะ ก็จะมองเห็นตามตึกตามร้านค้าค่ะ เขาก็ประดับประดับตกแต่งนะคะ พวกของตกแต่งประจำเทศกาลอีสเตอร์ค่ะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์สำหรับเทศกาลอีสเตอร์นะคะ ก็จะเป็นไข่ เป็นไก่ เป็นพวกขนไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเอกลักษณ์ก็คือสีเหลืองนะคะ ค่ะ น้องก็จะมาเล่ามาตอบคำถามนะคะ ให้ฟังว่าเออแบบถ้าเกิดเรามาอยู่ประเทศสวีเดนทำยังไงถึงจะให้ได้งานได้งานทำเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเรียนแล้วก็ได้เงินด้วยนะคะ น้องก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ แชร์จากประสบการณ์ตรงของตัวน้องเองค่ะ ก็คือว่าตอนที่เรามาอยู่ประเทศสวีเดนใช่ไหมคะ หลังจากที่เราได้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสี่หลักแล้วนะคะ พอหลังจากนั้นเราก็ให้แฟนสมัครเรียนค่ะ สมัครเรียนไอ้ภาษานะคะ ก็คือเรียน เอส เอฟ ค่ะ ก็คือเขาก็จะเรียนตั้งแต่ ชั้น A ถึงชั้น D นะคะ ในประเทศสวีเดนเราก็จะเรียกว่าคูส คูส A ถึงคูส D ค่ะทุกคน ซึ่งตอนที่น้องมาอยู่ใหม่ๆนะคะ ตอนแรกน้องก็ไปสมัครเรียนค่ะ แต่พอสมัครเรียนแล้วน้องก็มีงานทำ น้องก็หยุดเรียนแล้วน้องก็ไปทำงานนะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้น้องก็จะมาเล่าแบบว่าให้พี่ๆเพื่อนๆที่กำลังจะเดินทางมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสวีเดนได้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็ลองทำตามวิธีที่น้องทำดูนะคะ ว่าเออดูซิมันมันจะได้งานจริงไหม แล้วมันจะได้เงินจริงไหมนะคะทุกคน ก็คืออันดับแรกเลยนะคะ หลังจากที่เราได้หมายเลขบัตรประชาชนสี่หลักแล้วนะคะ เราก็ให้แฟนเราสมัครเข้าเรียนให้ค่ะทุกคน ก็คือที่ประเทศสวีเดนนะคะ เขาก็จะมีโครงการแบบว่า เขาเรียกว่ารุตตะมัชชะนะคะ ก็คือเกี่ยวกับ ให้คนแบบว่า เขาก็จะมีคนที่แบบว่ามาให้คำแนะนำในการหางานเราอะค่ะ พอหลังจากที่ป๊าป๊าสมัครเข้าไปตรงนั้นให้น้องเสร็จเรียบร้อย คือที่รุสตามัชชะนะคะ ก็คือว่าเขาก็จะมีเรียน เอฟ ซี ด้วยค่ะ เรียนภาษาด้วย แล้วก็เรียนควบคู่เกี่ยวกับสายงานที่เราอยากจะเรียนนะคะ สำหรับน้องค่ะ น้องเลือกเรียนเกี่ยวกับ การทำความสะอาดโรงแรม ทำอาหารเช้าของโรงแรมนะคะ พอหลังจากที่เราเข้ามาเรียนแล้ว เราก็จะได้เงินช่วยเหลือค่ะทุกคน เงินช่วยเหลือจาก Arbetsförmedlingen นะคะ ก็คือเขาจะให้เราทุกวันค่ะ ในวันที่เรามามาเรียนหนังสือนะคะ ก็น่าจะประมาณ สองร้อยโครนอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะทุกคน เดือนหนึ่งก็ตกประมาณ สามพัน กว่า สี่พัน อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเดือนนั้นมีน้อย น้อยวันหรือมากวันนะคะ ถ้าเดือนกุมภาเราก็จะได้น้อยหน่อย เพราะว่า มันมีน้อยวันใช่ไหมคะ หลังจากหักภาษีแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณ เกือบจะ สี่พัน ค่ะทุกคน ตีเฉลี่ยใส่ไปสัก สี่พัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอย่างน้อยๆก็ถือว่าได้ค่า ได้ค่าไอ้ ได้ค่าตั๋วรถบัสนะคะทุกคน แล้วก็ได้ค่าอาหารกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือเราก็ได้ค่ามาเรียนแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้เรียนหลักสูตรวิชาที่เราอยากจะเรียนนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆคนไหน เราอยากจะเรียนเกี่ยวกับสายดูแลคนแก่ หรือว่าเรียนเกี่ยวกับพวกโกดังไอ้สินค้า หรือว่าเรียนเกี่ยวกับ ไอ้ครูผู้ช่วยเด็กนะคะ ดูแลเด็ก ทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดค่ะทุกคน ของน้องน้องก็เลือกเรียนไอ้เกี่ยวกับทำความสะอาดโรงแรม แล้วก็ทำอาหารเช้าของโรงแรมนะคะ ในตอนช่วงที่เราไปฝึกงานกับทุกคน เราก็ได้เงินด้วยค่ะ ได้เงินที่แบบว่าเออเราได้เงินจาก Arbetsförmedlingen นี่แหละค่ะ ที่ว่าช่วยเหลือเราที่ว่าให้เรามามาโรงเรียนนะคะ แต่ตอนไปฝึกงานเราไม่ได้เงินค่ะทุกคน พอหลังจากที่เราฝึกงานผ่านแล้วนะคะ ทางโรงแรม หรือว่าทางที่ทำงานที่เราไปฝึกงานค่ะ เขาก็จะมีหนังสือสัญญาจ้างงานเราค่ะ ให้งานเรานะคะ ถ้าเราฝึกงานผ่านค่ะ ถ้าเราฝึกไม่ผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ให้งานเรานะคะ น้องก็อยากจะแนะนำว่าในตอนช่วงที่เราไปฝึกงานค่ะ ให้เราตั้งใจทำงาน พยายามแบบว่าศึกษาเรียนรู้พยายามแบบว่า เรียนรู้ให้ไวมากที่สุดค่ะทุกคน แล้วก็แบบเหมือนว่าเชื่อฟังคำแนะนำของคนไอ้คนฝึกงานเราเชื่อฟังบอส คือเขาแนะนำอะไรเราก็ทำตามอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พยายามไอ้ฝึกฝนตัวเองทำงานให้เร็วทำความเข้าใจให้เร็วอะไรเงี้ยค่ะ พอหลังจากที่เราฝึกงานผ่านแล้ว เขาก็จะมีหนังสือสัญญาไอ้ contract นะคะ ให้เราเซ็นให้เราเป็นแบบให้เราไอ้สมัครงานกับเขาทำงานกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือแบบถือว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับประเทศสวีเดน ยิ่งอยู่น้องก็ยิ่งรักค่ะทุกคน มันทำให้เราแบบว่าหนึ่งคือถ้าเราเรียนเกี่ยวกับสายงาน เราก็ได้แบบว่าได้ไปฝึกงาน ได้เห็นผู้คนได้ไปลองทำงานจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะได้งานโดยอัตโนมัติค่ะทุกคน ถ้าเราฝึกงานผ่านนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวค่ะว่าถ้าเกิดเรามาใช้ชีวิตในต่างแดนกับสามีชาวต่างชาติแล้วเราจะไม่มีงานทำนะคะ ถ้าเกิดสามีเราเปิดใจเปิดกว้าง ให้เราพร้อมที่จะไปเรียนรู้ภาษาของเขาออกข้างนอก แล้วก็ไปเรียนเกี่ยวกับสายงาน ไปฝึกงาน แล้วก็ให้เปิดโอกาสให้เราไปทำงาน ยังไงเราก็ได้งานค่ะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ น้องชอบมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าเออเรามาเรียนแล้วเราได้เงินด้วย แล้วก็พอหลังจากที่เราได้งานแล้ว เราไม่ได้เงินจาก Arbetsförmedlingen นะคะทุกคน เราก็จะได้เงินจากนายจ้างค่ะ เนี่ยแหละค่ะ มันก็จะค่อยๆก้าวไปทีละ step นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคน ขอเพียงแค่ว่าเราตั้งใจ แล้วก็แบบว่ามุ่งมั่นนะคะที่อยากจะมาอยู่ในต่างแดน อยากจะมาใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะสำหรับน้องนะคะ น้องมองว่าการใช้ชีวิตในต่างแดนสำหรับน้องน้องมองว่ามันไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายเลยค่ะ เพียงแค่ว่าเราพยายามปรับตัวให้เข้ากับสังคม ให้เข้ากับวัฒนธรรม ให้เข้ากับคู่ชีวิตที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็พยายามคุยกันด้วยเหตุผล คุยกันด้วยความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่กดดันซึ่งกันและกัน และที่สำคัญนะคะ ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ง่ายแล้วก็ไม่ไม่ไม่เครียดมากในต่างแดนค่ะ ก็คือหนึ่งคือไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตให้เป็นไปตาม step ตามขั้นบันไดค่ะ ไม่ต้องก้าวกระโดดไปมาก ไม่ต้องแบบว่าอยากมีอยากได้จนเกินตัวนะคะ พยายามแบบ ให้มันเป็นไปตาม step ตามขั้นบันไดของชีวิตจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรากดดันตัวเองมากเกินไปนะคะ ชีวิตในต่างแดนยังไงเราก็เครียด เราก็แบบไม่มีความสุขค่ะ ก็จะเป็นทุกข์ทำงานก็จะไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับน้องนะคะ น้องก็จะเล่าให้ฟังนะคะ ในการทำงานทำความสะอาดโรงแรมค่ะ น้องชอบมากๆเลยนะคะ ทำความสะอาดโรงแรมก็คือแบบว่า หนึ่งละมันไม่วุ่นวายกับใคร คือเราได้ รับมอบหมายรับผิดชอบ กี่ห้องต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้จำนวนห้อง เรารู้หมายเลขห้อง เราก็ แค่ไปทำความสะอาดนะคะ ก็จะได้พูดคุยกับ เจ้านาย เวลาคือเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีเจ้านายค่ะ มีบอสมาตรวจเช็คอีกทีนะคะ ว่าเราทำความสะอาดเรียบร้อยไหม เราลืมอะไรไหม เขาก็จะมาตรวจเช็คภายในตู้เย็นว่าเออเราลืมเครื่องดื่มอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราทำความสะอาดเรียบร้อยไหม หรือว่าเราทำอะไรผิดพลาดตรงไหน เราไม่ เราทำความสะอาดไม่สะอาดตรงไหน เขาก็จะมีคนมาเช็คนะคะ เขาก็จะบอกเรา เขาบอกเรา เราก็แค่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ทำตามแค่นั้นค่ะทุกคน แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็พยายามเร่งตัวเองให้เร็วนะคะ น้องเนี่ยก็มีบางวันช้าบางวันเร็วค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ เราก็พยายามทำให้ ให้เสร็จแล้วก็ทำให้สะอาดแล้วก็ให้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะน้องกับป๊าป๊าเราก็กำลังพากันเดินไปที่ร้านกาแฟค่ะ ตอนนี้นะคะมันเป็นเทศกาลอีสเตอร์ค่ะ ร้านค้าร้านขายของนะคะ ก็จะปิด กันเยอะเลยค่ะ แต่ก็ยังมีผู้คนนะคะ ออกมานั่งดื่มกาแฟกันค่ะ ที่ร้านกาแฟก็จะไม่ปิดนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่น้องกับป๊าป๊าเราชอบมานั่งดื่มมากๆเลยนะคะ เป็นร้านที่อยู่ในเมือง เป็นร้านกาแฟเก่าแก่ภายในเมืองนี้นะคะ น้องชอบกินเค้กผลไม้เขามากเลยค่ะ แต่วันนี้มันหมดนะคะ น้องก็เลยต้องได้กินอันอื่นค่ะ ป๊าป๊าบอกว่าเธอต้องลองเปลี่ยนกินอย่างอื่นบ้างนะ เธอก็จะได้รู้รสชาติหลายๆอย่างอะไรเงี้ยว่าอันไหนเธอชอบ แต่ด้วยความที่น้องเป็นคนที่ว่าอะไหนๆเสียเงินแล้วเราก็กินที่เราเคยกินแล้วก็มันอร่อยนะคะ น้องก็กินนี่ค่ะทุกคน อร่อยมากๆเลยค่ะ มันก็จะมีไส้แบบ แล้วแล้วแต่บางบางร้านนะคะว่าบางร้านก็จะมีไส้แบบสตรอเบอรี่ ไส้แอปเปิลไส้บลูเบอร์รี่อะไรเงี้ยค่ะ ไส้เนยนะคะ ดูค่ะเขาจัดตกแต่งร้านได้น่านั่งแล้วก็สะอาดดูดีมากๆเลยนะคะ เขาก็ประดับตกแต่งสำหรับเทศกาลอีสเตอร์ค่ะ ก็จะเป็นขนไก่ย้อมสีนะคะ แล้วก็มาบริการน้ำดื่มตัวเองเองค่ะ นี่ก็คือในโซนด้านในนะคะ ถ้าเรามาหลายคนเราก็จะมานั่งกันด้านด้านในค่ะ แต่วันนี้น้องมากับป๊าป๊าสองคนนะคะ ที่นี่ค่ะเวลาเราสั่ง สั่งชาดื่มนะคะ ก็คือว่าเขาก็จะมีชาให้เราเลือกหลายรสชาตินะคะ หลายแบบที่เราชอบอะไรเงี้ย ให้เรามาเลือกเอาค่ะ สำหรับรอบนี้นะคะป๊าป๊าเลือก สำหรับมันเป็น น่าจะเป็นบลูเบอร์รี่หรือสตรอเบอรี่น้องก็จำไม่ได้นะคะ แต่ชารสนี้เปรี้ยวค่ะ แต่ว่าเราก็เติมน้ำตาล เอานะคะ เพื่อ drop ความเปรี้ยวของมันลงค่ะ มาค่ะทุกคนมาดื่มชากาแฟด้วยกันกับน้องกับป๊าป๊านะคะ ก็คือร้านนี้ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบ สไตล์คนแก่นะคะ ก็จะมีแต่คนแก่มานั่งดื่มกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วัยรุ่นเขาก็จะไปอีกร้านหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกการรับชมคลิป ทุกการกดไลค์ทุกการกดติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าน้องจะพาไปเที่ยวที่ไหน พาไปชมที่ไหนนะคะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย